เยอะมากเลือกตาลายเลย ว้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้ววันนี้มาแล้วจ้า ไอ้ป๊อปว่างตลอดเลยนะไลฟ์ตอนไหนก็เข้ามาตอนนั้นเลยนะ วันนี้มาเซ็น นี่ให้ดูกระเป๋ามาแล้วเยอะมาก กระเป๋ามาแล้วนะทุกคน นี่ กระเป๋าเยอะมากวันนี้ อย่างที่บอก เห็นไหมกระเป๋าเยอะเลย อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราจะมาสุ่ม รายชื่อผู้โชคดีใครที่สั่งเม็ดฟู่ ตั้งแต่2หลอดขึ้นไป แจกกระเป๋าใช่ไหมเดือนนี้เดือนที่10เขาแจกกระเป๋า งวดที่แล้วเราไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมว่าเราจะสุ่ม20คนแต่อาทิตย์นี้เราจะมาสุ่มก่อน10คนอาทิตย์หน้าอีก10คน เยอะมาก เห็นปึกนี้ไหมนี่ปึกคือการสุ่มนะ นี่สุ่มเลยสุ่มเลยเนี่ย ไม่พอยังเยอะอีกปึกหนึ่ง เราไม่รู้ใครจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่โชคดีไม่รู้ แล้วเราก็จะเขียนชื่อแล้วก็เซ็นให้เลยเซ็นให้สดๆเลยเนี่ยวันนี้10ใบ อาทิตย์หน้า เดี๋ยวจะเซ็นให้อีก10ใบ อ๋อ20เดือนนี้จะมีผู้โชคดีมากเลยได้รับลายเซ็นสดๆเลยพร้อมเขียนชื่อให้ด้วย ใครจะเป็นผู้โชคดีนะ ใครที่ยังไม่ได้สั่งเม็ดฟู่ตอนนี้รีบสั่งนะคะลายเซ็นยังได้อีกอาทิตย์หน้าอีก10ใบเหมือนกัน เนาะ อันนี้เลยสั่งเม็ดฟู่เนาะ